ขอความสุขความเจริญ จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ปัญหาในวันนี้คงเป็นปัญหาของนักเรียนโรงเรียน โนนไทยต่อไป นักเรียนถามว่าทำไมพระพุทธเจ้าจึงตัดกิเลสได้ การตัดกิเลสนั้น ถ้าเราเทียบง่ายๆนะครับ มันเหมือนกับแก้วน้ำที่ มีสิ่งสกปรกอยู่ แล้วเราก็น้ำสะอาดเทลงไป เทลงไปมากๆ น้ำสะอาดก็จะสลายสิ่งสกปรกเหล่านั้นออกไปหมด ในแก้วก็จะเหลือแต่น้ำสะอาด จิตใจของคนเราก็มีลักษณะเช่นเดียวกัน เมื่อเราเพิ่มความดีเข้าไปเรื่อยๆ ปริมาณความดีก็จะลดความชั่วลงไปจากจิตใจ ยกตัวอย่างง่ายๆเช่นว่า คนหนึ่งเราเคยโกรธเขามา แล้วก็ต่อมาเราก็ให้อภัยเขาไม่ถือสาความ แต่นั้นเราก็เมตตาต่อเขา พูดก็พูดด้วยเมตตาทำก็ทำด้วยเมตตาคิดก็คิดด้วยเมตตา พอจะถึงจุดหนึ่งเนี่ยความโกรธมันจะหายไป ยังเหลือแต่เมตตาซึ่งเป็นธรรมะ แต่ของพระพุทธเจ้านั้นท่านทรงปฏิบัติตามหลัก ของศีลสมาธิปัญญา คือศีลนี่จะทำลายกิเลสอย่างหยาบๆ สมาธิก็จะทำลายกิเลสคือความรู้สึกไม่ดีภายในใจเรา ปัญญาก็จะทำกิทำลายกิเลสที่เป็นตะกอนอยู่ภายในใจ เพราะเมื่อศีลสมาธิปัญญาสมบูรณ์ กิเลสของพระองค์ก็หมดไป ทีนี้การหมดกิเลสเนี่ย ถ้าใครก็ตามปฏิบัติไปตามหลักตรงนั้นมันก็หมดกิเลสได้เหมือนกัน เพราะนอกจากพระพุทธเจ้าแล้วก็มีพระปัจเจกพุทธเจ้ามีพระอรหันต์ ที่หมดกิเลสอย่างสิ้นเชิง แล้วคนเราแต่ละคนก็สามารถลดนะฮะอาจจะไม่หมดแต่ก็เราลดลงไปได้การที่เราอยู่ร่วมกันภายในครอบครัวโดยปกติสุข ก็แสดงว่าแต่ละคนก็ลดกิเลสลงไป คนที่ทำงานด้วยความเสียสละทุ่มเทลงไปเพื่อช่วยเหลือสังคมแสดงว่ากิเลสก็ลดลงไปเยอะ คือสรุปว่ากิเลสอ่ะ มันมีการลดได้แล้วก็ทำให้หมดไปได้เพราะว่ากิเลสมันไม่ใช่จิต เป็นแต่เพียงสิ่งที่แปลกปลอมเข้ามาสู่จิต เพราะเราก็เอาออกจากจิตได้ เมื่อจิตไม่มีกิเลสจิตก็มีความบริสุทธิ์ บริสุทธิ์ก็ขึ้นไปโดยลำดับนะฮะ พอถึงจุดหนึ่งถ้าหากว่ากิเลสหมดจิตก็บริสุทธิ์อย่างสิ้นเชิงกลางอย่างพระพุทธเจ้าอย่างพระอรหันต์ทั้งหลาย การที่เราศึกษาและเราปฏิบัติกันอยู่เวลานี้ก็คือพยายามที่จะเดินไปตามรอยอยู่คนบาทของพระพุทธเจ้า อย่างน้อยก็เอาระดับศีลให้ลดกิเลสระดับศีลหยาบหยาบรุนแรงพวกเป็นอาชญากรรมทั้งหลายพวกอบายมุขทั้งหลายเนี่ย กิเลสมันแรง ว่าทำยังไงจะลดกิเลสเหล่านี้ลงไปได้ ลดอาชญากรรมลงไปได้ลดพวกอบายมุขลงไปได้ จะสรุปว่าการทำกิเลสให้ลดลง ให้จางไปคลายไปบรรเทาไปจนถึงก็หมดสิ้นไปนั้นเป็นหลักการปฏิบัติที่มีอยู่ในส่วนต่างๆของโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือหลักการในพระพุทธศาสนานั้นก็เน้นย้ำไปในเรื่องนี้โดยเฉพาะ ขอข้อสำคัญก็ให้เราปฏิบัติ ตามหลักที่พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงไว้นะเช่นสมมติเรามีศรัทธาอย่างนี้ลองสังเกตเรามีศรัทธาในคนสักคนหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวคนคนนี้เราจะไม่เคลือบแคลงสงสัยในสิ่งที่ท่านบอกกล่าวชี้แนะอะไรแก่เรา และเราจะไม่โกรธเมื่อท่านว่ากล่าวตักเตือนอะไร เราพร้อมจะเสียสละ เพื่อบูชาความดีของท่าน และเราไม่คิดเป็นอื่นไปจากท่านเนี่ยเราไม่ได้คิดที่จะหาประโยชน์ทับซ้อนอะไรจากท่าน แสดงว่าศรัทธาพอเกิดขึ้นมันก็ไปลดพวกโลภะพวกราคะพวกโทสะพวกโมหะออกไปจากใจของคนได้ ก็ต่อไปถามว่า ทำอย่างไรเราอ่านหนังสือแล้วจะจำได้ทำอย่างไรให้มีสมาธิที่ยาว มีจิตใจจดจ่อกับการเรียนนานนานๆมีสมาธิ ไม่ออก นอกเรื่อง คือการอ่านหนังสือเนี่ย มันข้อสำคัญหนึ่งคือเราต้องพอใจ เราต้องพอใจเราต้องศรัทธาเรามีความรักในหนังสือ เราจะอ่านได้นานๆ และเราสังเกตว่าคนอ่านหนังสือบางพวกแค่หนังสือเรื่องรมหนังสือพวกกำลังภายในเนี่ยเขาอ่านได้เป็นวันๆพวกวรรณคดีทั้งหลายที่เขาอ่านกัน เพราะอะไรเขาชอบ เขาชอบก็อ่านได้นานๆเมื่อชอบแล้วก็จะเกิดความเพียรพยายามที่จะอ่านที่จะรู้ไปเรื่อยๆอ่านไปจบหน้านึงก็อยากรู้หน้าต่อไปอ่านไปจบหน้าหนึ่งก็อยากรู้หน้าต่อไปอ่านไปจบเล่มหนึ่งก็อยากจะรู้เล่มต่อไปอะไรต่างๆเนี่ยก็ต่อไปได้เรื่อยๆบางคนอ่านโดยรุ่งไม่รู้สึกตัว แต่ถ้าถามว่าทำไมจึงอ่านได้อย่างนั้น เพราะเรารัก แล้วขณะอ่านเนี่ยเราเกิดความรู้ความเข้าใจ แล้วก็ใช้ความเพียรพยายามที่ต่อเนื่องกันไป จิตใจเราก็จะจดจ่ออยู่กับเรื่องเหล่านั้น หรือถ้าหากว่าเรามีความพอใจเรามีความพยายามมีจิตใจจดจ่อแล้วเราก็เข้าใจไปตลอด แล้วก็อ่านได้นานๆใจมันก็อยู่กับหนังสือ ทีนี้การอ่านหนังสือจะให้เกิดความจำความเข้าใจที่ต่อเนื่อง มันต้องตานี่ดูหนังสือ ปากอ่าน แล้วก็หูฟัง แล้วก็ตั้งใจกำหนดข้อความในหนังสือ ถ้าอ่านได้อย่างนี้ความจำความเข้าใจก็จะเพิ่มขึ้น สรุปว่าง่ายๆก็คือให้มีอิทธิบาท ไม่ใช่เจาะจงเฉพาะหนังสือหรอกคือเราทำอะไรก็ได้เรามีอิทธิบาทในเรื่องเหล่านั้น มีฉันทะความพอใจรักใคร่ในสิ่งนั้นวิริยะเพียรพยายามหมั่นประกอบกระทำบำเพ็ญในสิ่งนั้นจิตตะเอาใจใส่ จดจ่อมุ่งมั่นในสิ่งนั้นแล้วก็วิมังสา ใช้ปัญญาพิจารณาหาเหตุหาผลในสิ่งนั้น ความรู้ความเข้าใจก็จะเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้น ประการต่อไปนักเรียนถามว่า เมื่อนั่งสมาธิ เมื่อเห็นเป็นสีน้ำเงินสีขาวสีดำสีฟ้าสีเขียว เมื่อเป็นสีดังกล่าวสีต่างๆหมายความว่าอย่างไร คือการเห็นสีไม่แน่ใจว่านักเรียนใช้เจริญกรรมฐานข้อใดนะครับ แต่ว่าที่วัดว่าภูแก้วเนี่ยจะเน้นไปในแนวอานาปานสติกรรมฐาน เพราะการเห็นสีต่างๆแสดงว่าเป็นเรื่องของนิมิต มันเกิดจากจิตที่สงบแล้วก็เห็นนิมิตเป็นสีต่างๆหลากหลาย แล้วก็ไม่ต้องไปติดใจใส่ใจอะไรหรอก เป็นการแสดงว่าใจเราเดินมาถูกทางในบางกรณีอาจจะเพ่งดูสีนั้นหรือว่าอาจจะระลึกรู้กับอารมณ์ที่เรากำหนดระลึกอยู่ การเห็นสีต่างๆก็คล้ายๆกับเรานั่งรถไปริม มองเห็นทิศทางทิว ทิวทัศน์ริมถนนมากมาย ก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆแต่ก็ไม่ใช่จุดหมายปลายทางที่เราต้องการจะไป ก็มองผ่านๆไปเพียงแต่ว่าแสดงว่าเราเดินมาถูกทางนะฮะ เพราะ ไอ้นิมิตในสมาธิโดยเฉพาะอานาปานสติเนี่ย พูดยากคือต่างคนต่างมีพื้นฐานบารมีที่แตกต่างกันมา ต่างคนต่างเห็นแล้วก็สิ่งที่เห็นไม่เหมือนกัน ก็ได้เคยมีการสำรวจอาจารย์พรรัตนสุวรรณเนี่ยท่านเคยทำสำรวจ ถึงนิมิตที่เกิดขึ้นจากการเจริญอานาปานสติของบุคคล ปรากฏว่ามีตั้งเก้าสิบกว่า สำรวจคนจำนวนหนึ่งนะฮะถ้าหากว่า สำรวจมากกว่านั้นก็คงจะ ไปเจอนิมิตที่แตกต่างกันมากกว่านั้น แต่สรุปว่าก็ไม่ควรจะไปติดใจติดใจอะไรมากเพียงแต่ให้ภูมิใจว่าเราเดินมาถูกทางเท่านั้นเอง แล้วก็ใส่ใจอยู่กับอารมณ์ที่เรากำหนดระลึก จนจิตใจตั้งมั่นเป็นสมาธิก็เดินไปได้เรื่อยๆ ก็ต่อไปถามว่า ควรจะภาวนาอย่างไรจึงจะเกิดประโยชน์และได้บุญมากและภาวนาว่าอย่างไรและจะภาวนาว่าอย่างไง บทภาวนาที่จริงไม่ ได้เกี่ยวอะไรนะฮะ คือเป็นที่ตั้งของจิตคือให้จิตมันเกาะ คือถ้าเราเทียบการเจริญกรรมฐานเนี่ยนะ การเจริญกรรมฐานจิตนั้นเหมือนกับ ลูกโคที่กำลังสน สตินี่ก็เหมือนกับเชือก ที่ผูกคอโคอยู่ด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่งก็ไปผูกกับเสากับหลักหรือกับต้นไม้อะไรก็ตามนะครับ พวกนี้ก็คืออารมณ์กรรมฐานที่เราใช้กำหนดภาวนา แนวภาวนานั้น มันก็เน้นไปในแนวของพวกกสิณ ก็เรียกว่าบริกรรมภาวนา เช่นสมมติว่าตักน้ำใส่ขันเข้าแล้วก็นั่งตาเพ่งดูน้ำแล้วก็บริกรรมว่า น้ำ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 หรืออาโปอาโปอาโปก็แล้วแต่นะคือเขาเรียกว่าบริกรรมภาวนา แต่ว่าในการเจริญอนุสติเนี่ย มันก็มีการบริกรรมได้เหมือนกันเช่นว่าพุทโธธัมโมสังโฆอะไรนี่นะ ตามปกติทั่วไปเขาก็ภาวนาว่าพุทโธ แต่ว่าก็มีเขาภาวนาเยอะนะครับบทภาวนายุบหนอพองหนอก็ดีหรือว่า สัมมาอรหังก็ดีหรือพุทโธก็ดีหรือว่า ตายแน่ตายแน่ก็แล้วแต่นะก็แล้วแต่แล้วแต่จะภาวนามันเป็น ที่เกาะของสติเท่านั้นเอง เราภาวนาว่าบทอะไรจิตใจเราสงบได้เราก็ภาวนาบทนั้นมันจะพูดตายตัวลงไปไม่ได้หรอกเป็นคนลางเนื้อชอบลางยา อะไรก็ตามที่ทำให้ใจสงบได้นะ หมายความว่าการปฏิบัติอย่างใดก็ตามที่เป็นไปเพื่อความสงบระงับแห่งนิวรณ์ทั้งห้าประการลงไปได้การปฏิบัตินั้นก็ถือว่าถูกต้อง ภาวนาข้อไหนก็ได้ก็ไม่ได้ว่ากัน เลือกเอา ครูบาอาจารย์แต่ปกติท่านก็สอน ท่านก็สอนไปตามหลัก เป็นคล้ายๆกับเสนอตัวเลือกให้เราเลือกเอา ใครพอใจอะไรก็เลือกเอา แล้วก็ก่อนจะเลือกก็อาจจะทดลองดูก็ได้ อะไรที่เรียกว่าเป็นสัปปายะ ก็เรียกว่าธรรมะสัปปายะคืออารมณ์นี้มันให้ความสบายแก่เรา เราภาวนาไปแล้วจิตใจเราสงบได้ดีเราก็ใช้บทนั้นเป็นเครื่องมือภาวนา ก็ไม่ได้ผูกขาดตัดตอนอะไรนะฮะก็แล้วแต่ว่า แต่ส่วนใหญ่เวลานี้ก็จะภาวนาว่าพุทโธสายหนึ่งนะฮะ สัมมาราหังพวกสายธรรมกายหรือพวกยุบหนอพองหนอเนี่ยก็สายหนึ่ง ต่อที่ที่ดังๆอยู่ก็มีอยู่สามสายเนี่ยนะฮะ แต่ว่าบทอื่นก็ได้พวกแนวกสิณก็ภาวนาทั้งนั้นแนวกสิณเนี่ย ภาวนาดูดินดูน้ำดูลมดูไฟดูอากาศดูสีต่างๆนี่แล้วก็ภาวนาไป เป็นที่เกาะของจิต ไอ้จิตมันเกาะอยู่เท่านั้นเอง คือบุญเนี่ยมันเป็นคุณภาพของจิต ที่จิตสงบจากความชั่วได้เนี่ยก็เป็นบุญ บุญโดยเหตุก็คือชำระล้างกิเลส บุญส่วนผลก็คือจิตที่มีความสุขมีความสงบมีความเยือกเย็นเนี่ยบุญที่เป็นส่วนผล ว่าเราทำยังไงก็ตามที่มันเป็นการชำระล้างกิเลสออกไปจากใจข้อไหนก็ได้นะฮะแล้วก็มีผลเป็นความสุขความสงบความเยือกเย็น การปฏิบัติอย่างนั้นก็เป็นบุญเพราะงั้นถ้ามาถึงจุดนี้บทภาวนาเนี่ยถ้าเราได้สมาธิมันก็บุญมากขึ้นแต่ถ้าขึ้นไปเป็นฌานมันก็บุญมากขึ้นก็แล้วแต่ แล้วแต่ว่าเราสงบกิเลสได้มากหรือสงบกิเลสได้น้อยเนี่ยฮะนี่คือตัวหลักการที่มีความสำคัญ ทั้งฟังทั้งหลาย และการตอบปัญหาในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี